สอสวรรค์สร้างพร้อมทีมงานโชคดี3 2 1ไป ไปลูกกันไป การเดินทางนั้นสุดยอดสอสวรรค์สร้าง
สอสวรรค์สางนะครับ
รับตัวดีมากๆนะครับจังหวะแรก
สอสวรรค์สางนะครับบั้งที่3นะครับ คิวที่3สำหรับบ้านนาโพนะครับ
ขึ้นดีหลายจนรถตื่น ล่างไปลูกล่างไป เอางั้นสะอาด แอมถึงใจพอเพิ่นซะ
บั้งนี้แล้วจะเป็น24ซุปเปอร์นะครับฮอนหกตาโตนะครับ
พอแล้วลูก เหมาะสมควรแล้ว โยก แปะติดพิธีเรียบร้อยสอสวรรค์สร้าง60เบรกจะ ทะลุทะลวงตลอดแนวเล่าได้แล้วตอนนี้ ทีมงานสอสวรรค์สร้าง หาง ดี นะ ดีสักก่อน ใส่หัวเป็นตัวโยกตัวเคลื่อนนิ่มๆ ความเบาหน่ะนี่เห็นเลยนะครับ ยังติดความโปรยปลาย ทีมงานสอสวรรค์สร้าง โยกเบาๆเคลื่อนเบาๆ เพดานการวิ่งนั้นถือว่าสูงละนะบางนี้120ผ่านไป
120ผ่านไปนะครับ
ยังสูงทัน ถือว่า ความเบานั้น ถือว่าสุดยอดแล้วนะ โยกวนเบาๆ พื้นป่าขาวบางขึ้นใหญ่
มาแล้วครับ
คอยโยกคอยวน
วันนี้เราจะมารักษาแชมป์นะครับ ปีที่แล้วเราได้แชมป์นะครับ
หมุนรอบขวาดุดใจในรอบ
นาฮาวบ้านสวนกลวัฒน์โดยสอสวรรค์สร้าง
โอ้ย
ที่รี่เลย
จะเป็นงามพอเลย คนผู้สาวนี่เขาว่าหาหมดไฟ เบานะครับเบาพี่น้องกับตามด้วยกันแล้วนะ เพราะว่าเรียกกับนั่นกับ ปลายมันนั่นพอ ประมาณนะครับ เบิ่งกันไปนะท่าน โยกหมุนรอบขวานะหมุนนิ่มๆหมุนเบาๆ บอกกิ้งแข็งดอกบังนี่หมุนได้อยู่โยกได้อยู่ บอกไหลวิ่งไหลน้องดอกนะครับบังนี่180ผ่านไป เริ่มชัดเจน อยู่ตรงศูนย์เวลาเด้อนะครับตอนนี้ทีมงานส.สวรรค์สร้าง พื้นฝาขาวและบางพื้นใหญ่นะครับ โตยังสูงท่านยังสูง200กับพันไปแล้วนะครับตอนนี้
บนฐานนะคือ 24 ซุปเปอร์ฮอนโฮกาโตนะครับแล้วก็บั้งไฟล้านนะครับ
โยกขวาความเบาค่อยเคลื่อนค่อยลดระดับ
เดี๋ยวจักหน่อยจะได้เบิ่งบั้งไฟล้านนะครับบ่าย
ทีมงาน
2บ่เกินนี้นะครับ
สวรรค์สร้าง
สวรรค์สาง
จะหาค่าเบียร์ในบอสนะครับเลข400นั้น
โอ้นี่เด้
คนให้1,000นะครับไปยิน
นี่นะครับดูชื่อนี่
แต่ต้องเบิ้งนะครับเบิ้งกันไปเรื่อยๆ
แชมป์เก่านะครับ
ความเบานั้นมีตลอดละนะ
ตรงๆเลยนะครับ
อย่าเพิ่งอ่านแต่เลข400ให้มันผ่านสบายใจสักก้อนเพิ่นว่า ตำแหน่งหางนะครับอยู่ป่าขาไล่นะครับอยู่ตรงสูเวลา250ผ่านไป
250นะครับ
ยังสูงนะครับยังสูง
ตรงมากเลยกายยากนะครับ
โอ้ยเบา เบิ่งกันไปเรื่อยๆท่านเลขกำกับนั้นคือตัวแปร บั้งไฟทำงานได้ดีที่สุดแล้วนะครับเลขกำกับคือตัวแปรท่าน จะเป็นพื้นขาวบางๆที่เป็นหัวแหลมๆยืนมากนะครับ เบิ่งกันไป แม่นความเพื่อนนั่นแหละ280ผ่านไป เบิ่งพื้นฝาขาวเป็นไล่ทางนะครับที่เป็นปุ่ม บางๆกลมๆนะครับกำลังเคลื่อนตัวลงมาสอสวัสดิ์สร้าง
400แก่นะครับ น่าจะแชมป์หรือเปล่าครับ
เบิ่งฝาขาวเป็นทางนะครับขีดเป็นทางนี่นะครับ300กับพันแล้ว
300ผ่านแล้ว
300 กับพันแล้ว
เป็นไหน
เบิ่งไปเรื่อยๆความเบานั่นดีเหลือเกิน โยกเบาๆวนเบาๆกำลังจะเข้ามาพื้นขาวพื้นใหญ่นะครับเข่าขาวแจ้งพื้นใหญ่ๆนี่ กำลังเคลื่อนตัวลดระดับลงมาเรื่อยๆ โยกหมุนรอบขวา330ผ่านไป
หมุนนะครับ 330แล้ว
โอ้ยจะเป็นพวกคาเบียร์นะ
สางนะครับ
<laughs> เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งพื้นขาวแจ้งๆนะครับเดี๋ยวใจ พี่น้องเบิ่งก้อนเท่าดำบางๆนะครับเท่าดำบางๆเหนือกันไปหลายเติบเด้อนะครับตำแหน่ง50กับพานแล้วนะครับ 50พานแล้ว
400 โอ้ 50ผ่านแล้วนะครับ400เท่าใดนะครับ
หวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับบางนี้ กำลังลดระดับลงมาก้อนสีเท่าดำนะก้อนสีเท่าดำนี่ท่าน เบิ้งนะครับ70ผ่านไป เลข400นั่นเห็นแน่นอนนะครับเลข400นั่น เลข400นั่นเห็นแน่นอน คอยโยกคอยวนคอยลดระดับทีมงานส.สวรรค์สร้าง คุณโกคนเยียงนำมาสร้างสรรค์งานประเพณีของพี่น้องนาโพปี67เบานิ่ง
400นี่ทีมงานบั้งไฟรับ 1,000
400พันไป
400แล้วนะครับ
พี่น้องเบิ้งก้อนขาแจ้งๆนะครับก้อนขาแจ้งๆนี่ท่านที่ตั้งหัวร่องรับไว้นะครับยังอยู่เหนือกันไปอยู่เด้อ ยังอยู่เหนือกันไป รอเวลาสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าเด็ก400นะพันแล้ว
ได้เงินพัน
เบิ้งก้อนสองก้อนนี่ท่านก้อนล่างสองก้อน
ยังไม่ทันได้ลงนะครับ ยังไม่ทันได้ลงนะครับมิก
สุดท้าย
วินะครับ
ทีมงานส.สวรรค์สร้าง430 วินาที430
430นะครับ ได้แล้ว 1,000นะครับค่ายแรก
รับตังค์อย่าง